อุ๊ยเธอผิงเป็นไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เดินเข้าไปทักกันปะ
โอเค
ปะ
สวัสดีผิง
สวัสดีผิง
สวัสดีปายกับโมจิ
นี่เธอเป็นไรอ่ะ
เราตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก
แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
รู้ไหมเราเป็นมัคคุเทศก์ประจำโรงเรียนวัดพรหมสุวรรณสามัคคี
<laughs> แล้วก็เป็นเหมือนกัน
เราก็เป็นเหมือนกัน
My name is Pirada Sisuk and my nickname is Fly. I'm from grade five slash one.
My name is Nanisha Mang-at and my nickname is ขนมผิง I'm from grade five slash two.
大家好，我叫帕比默默的变，我在วัดพรหมสุวรรณสามัคคีเสี่ยวเซี่ยวเสี่ยวซี่我在四年级。
Welcome
Back.
To school.
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่โรงเรียนนะคะ บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเราค่ะ นักเรียนทุกคนน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ อาหารเช้าและกลางวันของโรงเรียนเราฟรี แถมตอนเช้ายังมีสลัดอีกด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศการเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงของโรงเรียนเราค่ะ เด็กๆโรงเรียนวัดพรหมของเราหน้าตาน่ารักทุกคนเลยค่ะโรงเรียนของพวกเรานะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากนางวรัญญาลีลาบูรณพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางแค พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายและคณะ เข้าตรวจเยี่ยมการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งยังตรวจสอบความพร้อมของกล้องวงจรปิด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ
มารู้จักผู้บริหารของโรงเรียนเรากันค่ะ ท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเรา นายประทีปสว่างประทีป หล่อเท่มากๆเลย ท่านผู้อำนวยการของเรา ใจดี คอยให้กำลังใจคุณครูและนักเรียนอยู่เสมอเลยค่ะมาพบท่านรองสุดสวยของเรากันบ้างค่ะ ท่านรองชื่อนางสาวอนุทัยพวงกุหลาบ ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังใจดีอีกด้วยค่ะ โรงเรียนวัดพรหมสุวรรณสามัคคีของเราได้เป็นโรงเรียนนำร่อง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียน เข้าร่วมโครงการห้องเรียนดิจิทัล Classroom Tomorrow โดยเริ่มที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรียนในห้องคอมพิวเตอร์ผ่าน Google Classroom ได้ใช้ เอ ไอ และแอปพลิเคชันในการเรียน มีคุณครูของโรงเรียนเราได้รับรางวัลการประกวดห้องเรียนดิจิทัลด้วยนะคะ คนแรกเลยครูสุดหล่อประจำโรงเรียน ครูจักรพงษ์จุ้ยจำลอง รับรางวัลชนะเลิศกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ยัง ยังไม่พอ และมีคุณครูสุดสวยประจำโรงเรียนเรา คุณครูมณีรัตน์ เอี่ยมสูงเนิน ได้รับรางวัลชมเชย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยด้วยนะคะ ในปีนี้โครงการห้องเรียนดิจิทัล ขยายทั่วถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนแล้วนะคะ เรียนตอนเช้าเสร็จแล้วก็มาทานอาหารกลางวันกันค่ะ อร่อย สะอาดและฟรีเหมือนเดิมเลยนะคะ
กิจกรรมหลังเลิกเรียน After School ของโรงเรียนเรามีหลากหลายมากๆเลยค่ะ ทั้งด้านกีฬา ดนตรี และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ว้าวว้าว เด็กๆโรงเรียนของเราเล่นกีฬาเก่งมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมนักดนตรีของเราสวยหล่อครบเครื่องมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน
อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ ครอบครัวพรหมสุวรรณสามัคคี ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเรา
น่าสนุก
น่าเรียน
มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
แล้วพบกันใหม่
เซี่ยเซี่ย
Goodbye, see you later.